พับพกพานะครับแบรนด์ ซี อาร์ เค ที นะครับผม งานสำเนานะครับมีมาสองสีนะครับ สีเขียวกับสีดำนะครับผมสวยงามแน่นอนเขียวขี้ม้านะครับ เปิดไว flipper นะครับผม ความยาวรวม แปดจุดสอง นิ้วนะครับใบมีดเหล็ก ดี ทู นะครับ ยาว สามจุดห้า นิ้วนะครับผม สันหนา สามจุดห้า มิลนะครับ แข็งแรงนะครับผม น้ำหนักเบานะครับ เจ็ดสิบแปด กรัม แปดสิบ กรัม ไม่ถึงขีดนะครับ พกพาง่ายแน่นอนนะครับผม ด้ามจับ จี สิบ นะครับ สีดำกับสีเขียวนะครับ น็อตเลสกลาง ปัดเงาแกะลายตัวใหญ่ๆนะครับ สองฝั่ง ด้านหลังมีกิฟต์เหน็บกางเกงสีเงินนะครับ ด้ามจับแบบประกบนะครับ แกนกลางเป็นเหล็ก มีตัวยึดแกนกลางเป็น เอ บี เอส นะครับ สีตรงตามด้ามนะครับผม สวยแน่นอน ยาวรวม แปดจุดสอง นิ้วนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ มีระบบ liner lock นะครับ ปลอดภัยนะครับ ไม่พับกลับนะครับผม มีระบบ ball bearing ลูกปืนนะครับ พับเก็บง่ายนะครับ ไม่เด้งคืนนะครับผม เกรดพรีเมียมของดีแน่นอนนะครับผม ราคาเบาๆนะครับ สามร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ แอด Line แอด แมน เอช เค เอ็ม เอ เอ็น เอช เค นะครับ มีแอดนำหน้านะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับ แมนมีดเดินป่านะครับ สามร้อยหกสิบ รวมส่งเก็บเงินปลายทางสนใจทักมาได้เลยครับ ขอบคุณครับ